สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกลูกกลองลูกหนึ่งนะครับที่เป็นลูกกลองที่สามารถนำไปเล่นได้ในหลากหลายแนวเพลงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิปฮอปไม่ว่าจะเป็น สไตล์ ป๊อปร็อกสไตล์ร็อกก็มีนะครับผมหลายๆเพลงเลยนะครับผมมาดูว่าจังหวะนี้มันเป็นยังไงนะครับผมหนึ่งห้องจะมีอยู่สี่จังหวะนะครับเบส drum จะเหยียบเป็นตัวดำไปเรื่อยๆเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ hi-hat จะเป็นคาเบสหนึ่งชั้นหนึ่งและสองและสามและสี่และนะครับผมส่วน snare นะครับผมในจังหวะที่หนึ่งและจังหวะที่สามเนี่ยจะมาในจังหวะอะ one e and a ส่วนจังหวะสองกับจังหวะสี่จะมาจังหวะ and two and ลองดูช้าๆก่อนนะครับ one e and a two e and a three e and a four e and a คราวนี้ผมจะลองตีเร็วขึ้นลองเป็นแบบ groove สกรูปหนึ่งพร้อมลูกส่งแล้วกันครับ อันนี้ลองเราลองแบบตีเร็วขึ้นไปอีกว่ามันจะเป็นยังไงดู อ่าเป็นไงครับคุ้นกันหรือเปล่าพอตีเร็วขึ้นมันจะเริ่มคุ้นเออเพลงนี้เคยได้ยินนะครับผมหลายๆคนก็นำไปใช้ในหลากหลายรูปแบบอาจจะเป็นแบบทำให้บทเพลงดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับผมในลูกกลองลูกนี้นะครับก็ลองไปฝึกเล่นดูแล้วกันแล้วไปลองใช้ในบทเพลงต่างๆนะครับหรือว่าลองไปฟังดูว่าไอ้ลูกกลองลูกนี้มันอยู่ในเพลงไหนบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาบ้างนะครับว่า เราเคยได้ยินลูกกลองลูกนี้เนี่ยในเพลงไหนบ้างนะครับผมถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ